เจ้ากบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ริมน้ำกำลังนอนร้องเพลงอย่างมีความสุข เสือเจ้าป่ามาเจอพอดี เจ้ากบตกใจจะกระโดดหนีก็ไม่ทัน กบจึงพูดขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งกินข้า ข้าเป็นกบวิเศษ ถ้าแน่จริงมาแข่งกันก่อนว่าใครเก่ง ถ้าเจ้าชนะข้า ข้าจะยอมให้เจ้ากิน เสือไม่ค่อยเชื่อว่ากบจะเก่งหรอก แต่คิดว่าคงสนุกดี ได้เล่นสนุกก่อนกิน จึงตอบว่า ตกลง แข่งกระโจนข้ามแม่น้ำนะ เจ้ากบแสนรู้พูด เสือตั้งท่าอย่างดี และกระโจนข้ามแม่น้ำไปได้ง่ายดาย ระหว่างที่เสือตั้งท่าจะกระโจน เจ้ากบแสนรู้กระโดดงับขนหางเสือไว้ ดังนั้นพอเสือข้ามแม่น้ำไป ก็เห็นเจ้ากบยืนยิ้มอยู่ข้างๆ เจ้ากบข้ามมาตั้งแต่ตอนไหน เจ้าเสืองงมาก ก็พร้อมๆกัน เจ้ากบคายขนเสือที่ติดปาก เจ้าเสือยิ่งตกใจใหญ่ รีบถามว่า เจ้าคายอะไรออกมา อ๋อ คือว่าเมื่อวานข้าเพิ่งกินเสือไปตัวหนึ่ง เลยทำให้ข้าแข็งแรงเป็นพิเศษ อยากจะกินอีกตัวแล้วล่ะ เจ้าเสือตกใจแทบสิ้นสติ บอกตัวเองในใจว่า หนีดีกว่า แล้วเสือก็รีบกระโจนข้ามแม่น้ำกลับไปอีกฝั่งทันที นับแต่วันนั้นมา กบจึงเป็นสัตว์ไม่ประมาท ระมัดระวังตัวมากขึ้น เวลาใครเข้าใกล้มัน ก็กระโจนลงน้ำ ซ่อนตัวบนใบบัวกลางบึง หรือแอบอยู่ใต้ใบไม้ ไม่ร้องเพลงเสียงดังอีกแล้ว ได้แต่ร้องว่า อบ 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 อบ